เมื่อเชลซีคว้าชัยสุดระทึกลิเวอร์พูลยังคงดิ่งลงต่อเนื่อง ลอนดอน ประตูชัยช่วงท้ายเกมจาก Estevao ช่วยให้เชลซีเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 2-1 ปฏิเสธโอกาสของแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมปัจจุบันที่จะกลับไปยึดตำแหน่งจ่าฝูงอีกครั้ง โคดี้ กักโป คิดว่าเขาช่วยลิเวอร์พูลตีเสมอได้ หลังจากประตูขึ้นนำของโมยเซส ไกเซโด แต่ลูกยิงของตัวสำรอง Estevao ในนาทีที่ 95 กลับพลิกเกมให้เชลซีคว้าชัยลิเวอร์พูลต้องเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปตั้งแต่ช่วงบ่าย หลังอาร์เซนอลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด2-0 โดยทีมของอาร์เน่ สล็อตยังคงอยู่อันดับ 2 ก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ ไกเซโดพาเชลซีออกนำไปก่อน โดยการยิงไกลผ่านจอร์จี้ มามาดาชิวิลี่เข้าประตูในนาทีที่ 14 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ กักโบตามตีเสมอจากระยะเผาขนก่อนครบ 1 ชั่วโมง แต่สุดท้ายทีมของเอนโซ มาเรสกากลับเป็นฝ่ายคว้าชัย เมื่อ Estevao ตามซ้ำบอลเข้าไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ลิเวอร์พูลอยู่ในภาวะวิกฤตหรือไม่ ในขณะที่นักเตะเชลซีกำลังฉลองประตูชัยช่วงท้ายของ Estevao เสียงเพลงเชลซี Dagger ดังก้องไปทั่วสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ แน่นอนว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้สร้างบาดแผลให้กับลิเวอร์พูลและอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก นี่เป็นครั้งแรกในยุคของอาร์เน่ สล็อตที่ลิเวอร์พูลแพ้ติดต่อกัน 3 นัด และยังเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 2 ปี ที่พวกเขาแพ้ในลีก 2 นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่แพ้บอร์นมัธและแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2023 อย่างไรก็ตาม การที่ลิเวอร์พูลยังคงรั้งอันดับ 2 ของตาราง โดยมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลเพียงแต้มเดียว ก็สะท้อนให้เห็นถึงการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา แต่หลังจากที่เคยได้ประโยชน์จากประตูช่วงท้ายเกมหลายครั้ง ในช่วงต้นฤดูกาล ตอนนี้ทีมของสล็อตกลับต้องลิ้มรสความพ่ายแพ้ในลักษณะเดียวกันติดต่อกัน 2 นัด โดยล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากที่เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ยิงประตูชัยให้คริสตัลพาเลสในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อสัปดาห์ก่อน แม้ลิเวอร์พูลจะยังไม่ถึงขั้นวิกฤตเต็มรูปแบบ แต่ฟอร์มในตอนนี้ดูจืดชืนกว่าทีมที่เคยครองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลก่อน หลังผ่านช่วงซัมเมอร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยการใช้เงินกว่า 450 ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะ การอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่านอาจจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าสล็อตต้องการพาทีมป้องกันแชมป์ เขาจะต้องหาคำตอบและแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ได้อย่างรวดเร็ว
ไกเซโดก้าวขึ้นมาช่วยเชลซี และทำให้ลิเวอร์พูลต้องชดใช้ราคา ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสคว้าตัวโมยเซส ไคเซโดไปร่วมทีม เมื่อเขาย้ายจากไบรตันไปเชลซีในปี 2023 แต่คราวนี้แข้งชาวเอกวาดอร์ทำให้พวกเขาต้องจ่ายราคาอย่างสาสม แนวรับของลิเวอร์พูลถอยร่น และปล่อยให้ไกเซโดได้เก็บบอลจากการจ่ายเรียบง่ายของมาโลกุสโต ในนาทีที่ 14 ก่อนเจ้าตัวจะซัดลูกยิงสุดแรงพุ่งเสียบสามเหลี่ยมบนอย่างสวยงาม กลายเป็นอีกหนึ่งช็อตไฮไลท์ในคลังผลงานสุดอลังการของเขา แฟนๆ มักพูดกันติดตลกว่าไกเซโดยิงได้แต่ลูกงามๆ เท่านั้น และดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง เพราะประตูแรกของเขากับเชลซีมาจากครึ่งสนามในเกมกับบอร์นมัธเมื่อเดือนพฤษภาคม 2024 ขณะที่ 2 ประตูในฤดูกาลก่อน ก็มาจากลูกยิงสุดสวยเช่นกัน 1 ลูกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และอีกลูกหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกช่วยให้ทีมชนะเรอัลมาดริด4-1 แม้การทำประตูจะไม่ใช่เหตุผลหลักที่เชลซีจ่ายค่าตัวเป็นสถิติอังกฤษ 115 ล้านปอนด์เพื่อคว้าเขามา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นโบนัสที่มีค่ามหาศาล เพราะ Caicedo ทำประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปแล้ว 3 ประตูจาก 7 นัด มากกว่าที่เขาทำได้ใน 2 ฤดูกาลแรกกับสโมสรที่รวมกัน 73 นัด เจมส์ออลลี่ ฟอร์มตกของซาลาห์กับลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อ มาอย่างยาวนาน โมฮัมเหม็ดซาลาห์คือตัวแทนแห่งความหวังของลิเวอร์พูล ผู้เล่นที่ทีมมักพึ่งพาเมื่อถึงเวลาต้องการปาฏิหาริย์แต่ตอนนี้สัมผัสทองของเขาดูเหมือนจะจางหายไป ในเกมกับอดีตต้นสังกัดอย่างเชลซี ซาลาห์ดูเหมือนเงาของตัวเองในอดีต ใช้เวลาส่วนใหญ่ในเกมอยู่รอบๆของการเล่น ครึ่งแรกเขาได้สัมผัสบอลเพียง 18 ครั้ง น้อยที่สุดในทีม พอๆกับอเล็กซานเดอร์ อิซัก และผ่านบอลสำเร็จเพียง 6 จาก 11 ครั้งเท่านั้น หลังพักครึ่งเขามีส่วนร่วมมากขึ้น แต่การจบสกอร์ที่ไม่คมเป็นเรื่องแปลกสำหรับนักเตะที่เพิ่งยิง 29 ประตูในลีกเมื่อฤดูกาลก่อน แน่นอนว่าฟอร์มตกของซาลาห์มีเหตุผลประกอบหลายอย่าง การมาถึงของอิซักและโฮโกเอกิติเก้ในช่วงซัมเมอร์ทำให้ซาลาห์ยังต้องปรับความเข้าใจกับแนวรุกใหม่ และยากจะวัดผลกระทบทางจิตใจจากการเสียชีวิตของดิโอโกโจตาที่ส่งผลอย่างหนักต่อเขา ถึงขั้นร้องไห้ในเกมเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธอย่างไรก็ตามไม่มีนักเตะคนใดไม่ว่าจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็จะหนีกาลเวลาไปได้ตลอดกาลหลังจากเพิ่งต่อสัญญาอีก 2 ปีเมื่อเดือนเมษายน ผู้จัดการทีมอาร์เน่สล็อตหวังว่าฟอร์มตกของซาลาห์จะเป็นเพียงช่วงสั้นๆ แต่จากฟอร์มตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขาได้สูญเสียประกายเดิมไป
มาเรสกาได้รับช่วงเวลาแบบมูรินโญ่ของตัวเอง มันช่างเหมาะสมเสียจริง ที่ในสัปดาห์เดียวกับที่โชเซ่มูรินโญ่กลับมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในฐานะกุนซือเบนฟิก้า เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซีคนปัจจุบัน ก็ได้สัมผัสช่วงเวลาแบบเดียวกับตำนานผู้นั้น ภาพจำของมูรินโญ่ในปี 2004 คือการวิ่งลงข้างสนามที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากที่ปอร์โต้ของเขาเขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีก ช่วงเวลานั้นคือจุดเริ่มต้นที่พาเขามาสู่เชลซี และกลายเป็นตำนาน ไม่มีใครรู้ว่าช่วงเวลานี้ของมาเรสกาจะถูกจารึกไว้แค่ไหนในประวัติศาสตร์สโมสร แต่เขาก็เลียนแบบมูรินโญ่ด้วยการวิ่งลงไปดีใจกับลูกทีมตรงมุมธงหลัง Estevao ยิงประตูชัย และต้องแลกมากับใบแดงจากผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ ซึ่งทำให้เขาพลาดการเฉลิมฉลองต่อในสนาม หลังจากเปิดฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ไม่แน่นอน และถูกกดดันจากแฟนบอลบางส่วนที่ยังไม่มั่นใจในฝีมือเขา การเอาชนะแชมป์เก่าในเกมนี้จึงเป็นรางวัลอันหวานชื่นสำหรับเขา
ปัญหาแนวรับของเชลซีทวีความรุนแรงขึ้น มาเรสกาขาดผู้เล่นกองหลังตัวหลักหลายรายอยู่แล้ว เวสลีย์ โฟฟาน่า เลวี โควิล โทซิน อดาร์อาบิโอยอ บาดเจ็บทั้งหมด และเทรวา ชาโลบา ติดโทษแบน ก่อนจะเสียเบอนัว บาเดชิลเพิ่มอีกคนในช่วงต้นครึ่งหลัง นั่นทำให้เขาต้องส่งโรมิโอ ลาเวีย ซึ่งเพิ่งหายเจ็บลงเล่นในแดนกลาง และขยับรีส เจมส์มายืนเซนเตอร์คู่กับดาวรุ่งจอช อชมปอง วัย 19 ปี จากอะคาเดมี่ซึ่งทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ของเขา และเป็นนัดที่สำคัญที่สุดในชีวิตการเล่นอาชีพจนถึงตอนนี้ แต่เพียง 8 นาทีต่อมาลิเวอร์พูลก็ยิงตีเสมอ และไม่นานหลังจากนั้น อชงปองก็เล่นต่อไม่ไหว ต้องให้จอเรลฮาโต ดาวเตะวัย 18 ปีที่ย้ายจากอาแจ็กซ์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 37 ล้านปอนด์ลงมาแทน ในแนวรุกเชลซีต้องฝากความหวังไว้ที่ชูเอาเปโร เนื่องจากเลียมเดแลปและโคพาเมอร์ ยังบาดเจ็บทำให้มาร์กิยู ดาวรุ่งที่เพิ่งถูกเรียกตัวกลับมาจากซันเดอร์แลนด์ต้องลงเล่นเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ เขาได้สัมผัสบอลเพียง2ครั้ง แต่สุดท้ายเอสเตวาก็ทำให้ทุกอย่างจบลงด้วยรอยยิ้มในค่ำคืนวันเสาร์ ออลลี่ ลิเวอร์พูลเผชิญปัญหาแนวรับของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ตำนานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กิวสันเคยกล่าวไว้ว่า เกมรุกทำให้คุณชนะในแต่ละนัด แต่เกมรับทำให้คุณคว้าแชมป์ และจากหลักฐานในฤดูกาลนี้ ดูเหมือนว่าปัญหาแนวรับของลิเวอร์พูลอาจทำให้พวกเขาป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ยากขึ้น หากไม่รีบแก้ไขอย่างจริงจัง ตอนนี้พวกเขาเสียไปแล้ว 9 ประตูใน 7 นัดในลีก และเก็บคลีนชีตได้เพียง 2 ใน 10 เกมในทุกรายการ เมื่อเทียบกันแล้ว อาร์เซนอลเสียไปเพียง 3 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และความแน่นอนในแนวรับนี่เองที่ช่วยให้พวกเขาขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธลิเวอร์พูลก็แสดงถึงความเปราะบางในแนวรับ อิบราฮิมา โกนาเต้ ซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า ดูขาดความมั่นใจในการครองบอล ขณะที่อาร์เน่ สล็อตยังไม่สามารถหาตัวเลือกแบ็คขวาตัวจริงที่ลงตัวได้ ทำให้แนวรับทีมไม่คงเส้นคงวา ถึงแม้พวกเขาจะเสริมแนวรุกมากมายในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่การพลาดคว้าตัวมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลสดูจะยิ่งเป็นความเสียหายชัดเจนขึ้นทุกสัปดาห์